แหลก แหลกไอ้ตัด เออโน้ตบุ๊กนะกูแก้ไอ้เรื่องเหนียวเหนียวเสร็จแล้วเด้อทำไงรู้ไหม
ฮะ
ทำไง
ใช้ step แบบหนังอินเดีย
เอาไปล้างแม่ง
ล้างแม่ง เออ
ผงหญ้า เฮ้ยโอ้โห ถ้าชนต้นไม้นี่โอบีแน่นอนเพราะมันจะเด้ง
โคตรจะโอบีเลยอ่ะ
เอามันโอไปดิ
น่าจะเด้งเด้งเด้งไม่ถ้าเกิดว่า
เออ
เนี่ยกูไอ้สัตว์
<laughs>
กูไม่ขาดคำไอ้เหี้ยลมแม่งแรงกว่าตีไม่ถึง ลมแรงโคตร
มึงไปโอมึงโอเพื่อนกูเลย โอบีเพื่อนกูเลย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
เพื่อ
กูชั่วกูชั่ว
ไม่เกี่ยวนะ
มึงชั่วไม่ถูกเวลาไอ้นี่
มันไม่เกี่ยวอ่ะมึง
กูไม่ลงเป็นโอวีกับมึงหรอกเพื่อชัยชนะเราทำ
มาลองดูมึงจะสปินหน้าทำเสียอะไร
ว่าผ่านแล้วผ่านอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ผ่าน เอา
ตีไม่ถึงอีกไอ้เหี้ย
ไปถึง
ลงอีก มา เพื่อ มึงต้องการอะไรจากสังคม บอกคุย
ไม่เป็นไรครับติดบวก3ลูก ไม่ถึงอีก
ถึง
ถึง โชคช่วยอันนี้มึงโชคช่วย
นิชามึงต้องการอะไรจากสังคมบอกกูมา
คือ กูส
ไอ้ก๊อฟโอบีเพื่อนกูดิ
กูซ้ายเลยแม่ง
เป็นเพื่อนกู ห่วย ตาก่อย
แต่อย่างนี้มีลุ้น ถ้าเกิดลงถ้าเกิดมันหันตรงนะ วิธียิงแม่ง
นะ แล้วแม่งเวลากูไม่ต้องการแม่งสึกติด Pangya อีกแล้ว
ถางยา
ไม่ลง
ตามเอ้า
ไปตาม
ตามมั้งเลย
ตาม
ไอ้ตามกูบอกอยู่
ตามเกือบ แต่ลุมต่อไปมึงตียากแค่นั้นแหละ
ตามไง ต้นไม้บังไงดิ แม่ง
เฮ้ยลืมกินยา
เกมมึงเยอะอยู่แล้วมึงจะอันนี้ทำไมวะ
เผื่อยิงเว้ย
สปีดหน่อยเฮ้ย มุมมันก็มาเสือกมุมชุมมุมยิงเดียวกันอีก โอ้เฮียลำบากมากมุมอับ
ไม่
ติด
<coughs> เออลำบากจริงนะ
มุมมันอับพูดนี่เสือกอยู่ในโบกี้อีก
ลำบากจริงนะ
เอางี้เหรอ
มันจะช่วยไหมล่ะ
เอางี้เหรอ
มันจะช่วยไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบโอบี
นั่นไง
เกือบโอบี
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่นิดหนึ่ง
แต่มึงตีไม่ได้ว่ะเห็นไหม
ตีได้ติดต้นไม้
โค้งเอาโค้งเอา curve เอา
กูเคยไม่ค่อยไม่สักที
เอาตีบ่ได้ตีบ่ได้
ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตรงนั้นตีไม่ได้นะ ถ้าตัวละครแกร้องหนคือตีไม่ได้
เออ
อย่างนี้ตีได้
วัด
เอ้ยอย่าใส่เห็ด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  ใส่ทางเดินมานี่ เฮ้ยใส่ทางเดินมานี่
มันไปทางนั้นน่ะ ใส่ทางเดินเลย ทางเดินเลย
เออ
เออนั่นแหละตีเลย
มันไม่มีไม้ต่ำกว่านี้ว่ะตีไม่ได้
ตีเลยตีเลยตีเลย
รอดอยู่รอด
ได้เหรอ
รอดอยู่รอดอยู่ได้ได้ได้
กูไม่น่าผ่าน ว้าว
ได้อยู่
ว้าวตายแล้ว โอ
โอบี
กูบอกว่าว้าว
บี
กูบอกอยู่ไอ้
ตอบลูกเหอะ
งั้นมึง
ห่า
drop ลูกเหอะกว่าตรงที่เป็นลูกกอล์ฟหัวใจอ่ะ เออ
ก็บอกอยู่มันตีไม่ได้
เกือบ
แต่คนอย่างกูฝันไปเหอะเดี๋ยวกูก็โอบี
หลังคาบ้านดิ
ฉันไม่มีเกตแต่ชอบโทมฮอกลงทะเล
ฮูเลฮูเล
ออริชั่นตั้งแต่ยุคไหนวะนั่น
โอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย จิตใจมันทำด้วยเหี้ยอะไรวะน่ะ ใจมันทำด้วยอะไร ไอ้ไม่โอบีหรอก
นี่ของแท้เว้ย
เมื่อกี้ไม่เกี่ยว
พูดเองเล่นเองชมเองโดนเอง
ออกไปขอบนี้ดีกว่าแม่ง
จริงๆเว้ย
แบบว่าแม่งห่างกันนิดเดียวอ่ะมึงเอ้ย
ปลอดภัยสุดละ
ว่ามึงตีหลบเหอะทิชามึงตีหลบเหอะมึงโอบีแน่
ว้าว ว้าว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 
มึงโอบีเป็นเพื่อนเขาละ
โอบีโอบี
มึงแข่งกันโอบีหรือไงวะสามคนนี้
เออรอด
กูติดไม่ติดปังย่าเมื่อกี้น่ะถ้าติดปังย่ามันถึงอยู่
ไอ้พวกสุ่มควยนี่แม่ง อะไรวะ อะไรวะ กูโอบีอีกกูไม่รู้จะพูดไง โอเคกูยอม
ตียากชิบหาย
โอ้ยกูจะกี่ไม่ โอ้ย
ไอ้สัสมุกไหนวะไอ้สัสมุกไหนเนี่ย แม่ง ยิงไม่อย่างยากเลย
วันก่อนไอ้ก๊อฟต่อมาดิตาคราวนี้กู ไม่ได้เอาฮานะ
อ๋อนึกออกแล้ว ลงให้ลง
โอ้ตีไม่ขึ้นตีไม่ขึ้น
ขอบนี้ใช่ไหม
ลงตรงกลางให้ลงตรงกลาง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ตรงนี้เหรอ
ไม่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 ลงตรงกลางอ่ะ
ตีไม่ขึ้น
ตรงกลางไอ้นี่ไหมตรงกลางของแกนอ่ะ
กูตีไม่ขึ้นว่ะ
เออ
นี่เหรอ
เออนั่นแหละไม่ไม่ไม่ขวาขวา เออตรงแถวนั้นแหละ แถวนั้นแหละ
เออนั่นแหละ ใส่ท่าด้วยดิ
ว่าแม่งไม่ใช่ว่ะบอกเลย
ไม่ถ้ายิงโทโมฮอคอ่ะตรงนี้แหละ
เอางี้เหรอยาสปริง
ไม่อย่าเพิ่งเกต
ยากเว้ย
ได้อยู่
โอ้ย เห็นไหม
ห้อง
เอา
<laughs>
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
กลับไปหาที่ที่มันควรอยู่
โอ้ย
ดีบ้าง
ของกูแม่งทำหน้าแม่งแบบตี
ขอโกงนิดนึง
ก็ตี double gauge แม่งถ้าอยากขึ้น
มึงไม่ใช่ย้อนขึ้นกว่ากูซะบักหามึง
สมองอันไหนวะซุปเปอร์วะ
มองธรรมดานี่แหละ ตามเฮียแหละ
<laughs>
<laughs> ตำแหน่งเดียวกันด้วยนะ
ตีไงวะเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โทโมฮอคธรรมดา โทโมฮอคเว้ยเกรดเดียวก็พอแล้ว
อ่ะ ไม่ถึงลมมันตั้ง 7นะเว้ย
ถึง อ่ะ
ถึง
เฮ้ยถึง
อ่ะตรงขอบอ่ะ
เออเล็งตรงขอบอะ นั่นแหละ โทโมฮอค power spin ถึงนอน
ฮะโทโมฮอค power spring
ปินหน้า
ปีหน้า
หน้าแล้วไงกดโทมาฮอกก่อน
เออโทโมฮอคแล้วก็กดขึ้นค้าง
ฮะ
ขึ้นลงขึ้นไงโทโมฮอค power spin น่ะ
อ๋อ เอา
ขึ้นอ่ะขึ้นค้างละ
ขึ้นลงขึ้น
มันกดยากคีย์บอร์ดมันกดยากยาก
ไม่ใช่ว่าเราไปเที่ยวกรุงเทพเอาโน้ตบุ๊กไปคนละเครื่องซักปะหามึงแล้วไปนั่งเล่น
ห่วย
Pangya ต่อ
เดี๋ยวโรงแรมมันแรงอยู่
ไม่ได้กลัวมันแรงกลัวมันหายแค่นั้นแหละ
กูก็กลัวหายเหมือนกันแหละ
ไม่เอาไปล่ะดีละ
ต้องไปหรอก ถ้าจะไปเล่นก็ไปเล่นอยู่ร้านเอา
เออไปเล่นแถวบ้านกูไหมล่ะ
ไหนวะ
ประชาอุทิศอ่ะ
ตั้งแต่
ไปร้านซิกเนเจอร์แม่ง
โอ้ยเบื่อคีย์บอร์ด กูเบื่อคีย์บอร์ด
10 9 8 7 6 5
ไม่ทันแล้ว
เอาสไปซ์
ไม่ทันกูกดไม่ติด
ไม่เป็นไรสไปซ์ก็ได้เหมือนกัน
โอ้โหโคตรสูง
มันจะไปถึงไหมล่ะ
โคตรสูง ว่าแต่วะ
ไปถึงเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถึงเด้อถึงเว้ยถึงเว้ยโอเคอยู่ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่
มันขอบมันสูงอยู่ แต่แม่งขอบไม่สูงให้กูเลยอ่ะ เอา
ย้อนขึ้นมาพวกกูไป
ย้อน
ตำแหน่งเดียวกันซะเอา
เอาตรงกลาง
ตำแหน่งเดียว
อยู่ตรงกลาง
พวกไหนวะเนี่ย แม่งเรียงกันเลยอ่ะ1 2 3อ่ะเรียงกัน
1 2 3
แม่งมึงจะอะไรบังเอิญขนาดนั้น
เอา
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 แม่งเล่นอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยกะแรงโคตร
นี่ต้องกะเยอะๆเลย
เอาลงดิ เอาลงเลยเอาลงเลย
ไร้สาระ
8หลุมแม่งเพิ่งเล่นแค่หลุม8
ต่อไปนะครับต้อง double gate แต่กูไม่มี gate แล้ว
ต้องโทโมฮอคลงทะเลทุย
กินยาเพิ่ม gauge
โกง ในชีวิตจริงจะใครมีใครในชีวิตจริงมีใครจะแดกยาเพิ่มเกรดปะ
อุ้ยนิดเดียว
แม่งเอียงเอียงโคตร
นี่เหรอ โชคดีครับขอให้มึงพาแดกกันทุกคน
กูใกล้หลุมสุดแล้ว
มึงแช่งได้เหี้ยมากครับขอบคุณ
<laughs> โคตรแช่งเลย
มึงด้วยที่ชาขอให้มึงพาแดก
เบอร์ดี้หนังสือ
มีคุณด้วยนะ
เด้ง
โอ้ยมึงพูดซะน่ากลัวเลย
นี่รอบนี้ไว้ที่แม่งไล่กัน
แบบกูแบบเล่นดับแบบโคตรธรรมดากันอะ
ดีกว่าไอ้แม่งฟูมูลแม่ง OBO OBO
<laughs> ศูนย์ ได้ของแล้วอะไรวะ
ได้สอง ได้สอง
กูยังไม่ได้เลย ไอ้พวกเติม
โชคดีโอ้โหลมสวยด้วย
เป็นทางซ้าย
เฮ้ยลมย้อนลมย้อน
สวยสวยสวยจัด
โอ้ย้อนย้อนย้อน
double gate ไปเลยลองดูเปิดทางก่อนเลย
เออสิ
กูเกตเดียวไอ้สัตว์
เดี๋ยวก็ยิงไปเถอะสกรูหลัง
สไปร์หรือโทโมฮอค
ฮอกโทโมฮอกต้องโทโมฮอกเท่านั้นสไปไม่ได้
สไปได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่โทมอ
ได้
ไม่ได้ เคยตีแล้ว ต้องโทโมฮอกอย่างเดียว
น่าจะถึงว่ะของกู
ถึง ปูหลังด้วย
อะเออลืม โอ้
เอาที่มึงสบายใจเลย
โคตรเหี้ยกู
เอ๊ะ ของกูอาจจะไม่จำเป็นว่ะกูลองอ่านเต็มได้
ไม้แกโกงเนาะ
ได้อยู่ใส่เต็มได้ใส่เต็มได้
ไม่ใช่ติดขอบอะไร
คือเฮียละ เคยติดนะ
สาบานว่าต้องตีโทโมฮอค
โคตรเฮียเลย
ต่อไปไอ้สัตว์
ไปไม่ได้
สาบานว่าต้องตีโทโมฮอค
โทโมฮอคมาเดี๋ยวกูโชว์ให้ดู
ต่อไป ไม้เนาะไม้มันได้เนาะ
ฮอก
ใครบอกผมฮอกไอ้สัตว์
วิ่งมาไกลกว่าหมูผมถาม
อ้อมก็อ้อมวะไอ้สัส
ติด
โอ้
โอ้ย
นั่นแหละ
ตาโหนี่แม่งร้อง
ดีเลยตายเฮียละ
ไม่ไปติดอะไรเพนกวินตรงนั้นมันนะ
ฟัง
ตายเฮียแล้ว
เออไม่ติดอะไรเพนกวินตรงนั้นเนี่ย
เอาติ ดละ ไอเพนกวินแม่งนอนอยู่ มันนะ
ตีไม่ได้
ตีไม่ได้
ตีไม่ติดตีเพนกวินเนาะ
วิ่งอะไรวะ
ดอกดอกดอก ตีไม่ได้เลยตีไม่ได้เลยดอกเอา
โอ้ กระจิกกระใจพวกมึงทำด้วยอะไรวะ
ดอกเชื่อตู
มึงมาอยู่ตรงเหี้ยอะไรตรงนี้
ตอนฟินี่ดูได้ตอนฟินี่
โอ้โหไอ้
ไม่ต้องใช้ก็ต้องดรอป หลุมพาค่ะ
โอ้ยกระจิกกระใจคนที่มึงทำด้วยอะไรวะแม่งอยู่ตรงนั้นพอดี
เป็นนอนอยู่ตรงนั้นพอดี ไอ้กูนะกูลุกกูแม่งเดินไปข้ามอัด
กัดแม่งไอ้
ข้ามบอกซ่วมแล้วแม่ง
ดับอกเพนกวิน
ไม่ดีเฮียยืนนิ่ง
สปินหน้าหรือสปินหลังวะ
หลัง
เก็บโปรโมชั่น 1,499 บาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อ้าว
1,400
ท่านจะสปีกหน้าครับ
ไม่มันเป็นหลักการอยู่แล้ว
ปากกาอะไรวะ
หลักการของหมีฟันกันมั้งไม่
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
เห็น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 
ไอ้เหี้ย มันบ้าอะไรวะ
กดผิด กดผิด
มันอยู่กับที่
กูบอกกดผิด
บนน้ำ
ลากก่อย กดผิด ข้าเกลียดน้ำ
มันจะซึมจากเข้าไปในกางเกงมึงและซึมเข้าไปที่
บนทั้งเย็น
โตอีกซะ
โตไม่โต
เอา
แต่เด้งไกลเลย
แม่งโคตรเกลียดหลุมแม่ง
ชุด 1,499 ได้อะไรบ้างวะ